เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเช่นทุกวันนี้บอกว่ามีการเพิ่มอะไรนะทำให้เราดูอ่อนเยาว์ขึ้นฉีดเข้าไป
สเต็มเซลล์
สเต็มเซลล์หรือตัวไหนก็แล้วแต่วิวัฒนาการมาเยอะมากเราจำเป็นต้องไปพึ่งพามากน้อยแค่ไหนอะคะ
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าอยู่ในขั้นวิจัย
อา
ที่ขั้นวิจัยยังไม่ใช้จริงเพราะว่าเราโอเคแล้วมันเกิดผลจริงแต่มันเกิดผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะอย่างเช่นใช้ไปแล้วเกิดก้อนเนื้อเกิดโรคมะเร็ง
อืม โอ
ใช้ไปแล้วฮ้อร์โมนผิดปกติ
ค่ะ
ใช้ไปแล้วเกิดโรคร้ายต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังควบคุมไม่ได้ทำให้สเต็มเซลล์ในปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในขั้นพัฒนาทำให้ตรงนี้เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อมันไปใช้มัน
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ายังมีความเสี่ยงอยู่
เสริมอาหารตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นเยอะแยะมากมายที่พยายามจะ บอกเราว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เราอายุยืนหรือว่าอ่อนเยาว์ลงมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ การกินพวกนี้นะครับไม่เทียบเท่ากับการกินอาหารที่ครบ5หมู่1จานเลย
อืม
เพราะกินอาหารครบ5หมู่1จานน่ะจะมีทั้งวิตามินมีทั้งไฟเบอร์มีทั้งโปรตีนมีทั้งคาร์โบไฮเดรตครบ
อืม
ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาหารเสริมพวกนี้เลยแต่จะต้องพึ่งพาในบางคนบางกรณีอย่างเช่น
อืม
คนไทยเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปตรวจเลือดเนี่ยจะเจอวิตามินดีต่ำกับทุกคนเลย
อือฮึ
นะครับเป็นแต่ต้นๆของโลกเลยนะคนไทยเพราะนั้นควรกินวิตามินดีเสริม
ค่ะ อืม อืม
หรือคนที่เป็นโรคเหน็บชาหรือไม่ค่อยได้กินข้าวกล้องหรือเป็นพวกชาปลายมือปลายเท้าบ่อยๆที่ไม่ได้เกิดจากเบาหวานเนี่ย
อืม
อาจจะต้องเพิ่มวิตามิน B ก็กินเฉพาะมี indication
แปลว่าที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เขาพยายามนำเสนอเราให้เราไปตรวจสุขภาพไปดูซิว่าเราขาดอะไรบ้างในร่างกายก็ถือว่ายังเป็นส่วนสำคัญและจำเป็นทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเสริมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ส่วนหนึ่งก็จริงคนหนึ่งก็เป็นการตลาดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราตรวจไปเนี่ยบางทีมันขาดก็จริงแต่เราก็กินแค่อาหารครบ5หมู่ก็ช่วยได้แล้ว
อืม อืม อืม